อืม
ลุงไว้กราบเลยครับ
ครับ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 โอ้สู้ๆนะลุงนะ
ครับ ครับ เนี่ยมี2 โล
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมเห็นลุงคนหนึ่งนะครับก็ขาย นะขับรถมอไซค์คันนั้นนะครับพ่วงข้างขายตามปั๊มน้ำมันนะครับเห็นลุงเดินหิ้วไปมา ก็เพื่อที่จะยื่น กล้วยหรือมะม่วงนะครับเป็นผลไม้นะครับน่าจะเป็นลุงปลูกเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลอง เข้าไปดูเห็นลุง เอาเข้าไปหิ้วเข้าไปเดินขายให้กับลูกค้าข้างในนะครับ เป็น รถ มอไซค์พ่วงข้าง เห็นไหมครับเห็นลุงนั่งอยู่ไหมหมวกกันน็อกแดงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปถามลุงว่าขายอะไรนะครับเห็นเป็นกล้วยเลยเดี๋ยวผมจะช่วยลุงซื้อนะครับ ช่วยลุงซื้อนะครับลุงไปนั่งเมื่อกี้เห็นยืนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวช่วยลุงซื้อหน่อยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้พอดีเดินทางมาตลาด แห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็แวะเติมน้ำมันนะครับก็เลยเจอกับลุง เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลงไปดูเลยนะครับว่าที่รถลุงขายอะไรบ้างนะครับวันนี้นั่งขายอะไรช่วยลุงนะครับช่วยลุงซื้อหน่อยก็อาจจะไม่ได้เหมานะครับแต่ว่าจะดูก่อนว่าลุงขายอะไร ที่รถนะครับเดินมาดูพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เป็นมะม่วงนะ มะม่วง มะม่วงมะม่วงนะครับ มะม่วงลุงขายอะไรเนี่ยนะครับ เจ้าของอยู่เนี่ยเจ้าของนู่นเจ้าของเดินขายอยู่นะครับ หิ้วไปขายให้กับลูกค้าที่มานั่งกินข้าวแล้วลุงก็ขายที่ปั๊มนะครับ ก็จะเป็นมะม่วง ครับมะม่วง เนี่ยมะม่วงนะครับลุงก็จะใส่รถมาขายเนี่ยนะครับ ขายเมื่อกี้ผมเห็นลุงขายอยู่ตรงนู้นยืนขายอยู่นะครับตอนนี้ลุงเดินเข้าไปเดี๋ยวผมจะช่วยลุงซื้อหน่อยถ่ายคลิปมาดูกันนะครับยุทธพงศ์วันนี้ผมเองเดินทางมาที่นครปฐมนะครับอย่างที่บอก มาดูผลไม้นะครับที่ตลาดแห่งหนึ่งพอดี พี่ๆเขาชวนมานะครับก็ แวะเติมน้ำมันก็เจอลุงเดี๋ยวลองถ่าย คลิป นะครับเผื่อใครผ่านไปผ่านมาที่ปั๊มแห่งนี้หรือว่าเจอลุงก็จะได้ช่วยกันซื้อนะครับ เดินเข้าไปแล้วลุงเดินเข้าไปขายกล้วยแล้วเดี๋ยวช่วยลุงอุดหนุน ลุงลุง ลุง ลุงครับมะม่วงเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวช่วยลุงซื้อลุงยังไม่มาเลย ลุงปลูกเองป่ะครับเนี่ยสวัสดีครับลุงครับลุงปลูกเองหรือเปล่าเนี่ย กล้วยปลูกเองป่ะหรือว่ารับซื้อมาหรือลุงเอามาขาย
ของน้องสาวครับ
ของน้องสาว
ครับ
ลุงขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
เนี่ยเอาทุ่งละ60ก็ มันต้อง มี2 โลก็120ครับ
โอ้ 2 โล 100แล้วกล้วยอ่ะ
นี่กล้วย140ครับ
140เนาะ
ครับนี่เหลือแค่นี้กล้วยยุ่ยใหญ่ครับเนี่ยครับ ช่วยลุงเลยครับลุงไว้ครับลุงไม่ได้กินข้าวแล้วครับ
อยากได้ ฮะ
ลุงไว้ครับช่วยลุงหน่อยเอามาม่วงก็ได้กล้วยก็ได้ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
อืม
เป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นไตเป็นปอด
อ่าลุง
ครับช่วยลุงเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะช่วยลุง
ขอบคุณมากครับ
ครับลุงครับครับครับไม่เป็นไรครับ
เอากี่ทุ่งก็ได้ครับ ครับ
ผมช่วยกล้วยนะกล้วยเท่าไหร่นะ
120ครับ
120นะ
140ครับ
140โอ้โอเคครับลุง
เอานี้ต้องสองทุ่งลำทุ่งไปเลยครับ
อืม
ลุงไว้กราบเลยครับ
ครับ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 
ครับ
สู้ๆนะลุงนะ
ครับ เนี่ยนี่2 โล
2 โลมะม่วงอะไรครับลุง
มะม่วง แก้วลุงลังครับ
ฮะ
มัน
มันนะ
รสชาติดีครับ
รสชาติดีนะโอ้
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันนะลุงนะโอเคครับครับ
ครับ
ลุงขายอยู่ประจำหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ ไปทางนู้นไปทางนี้มันก็อยู่มาเนี่ยครับ
อ๋อก็ขายอยู่แถวเนี้ย
ครับ
นะครับโอเคสู้ๆครับลุงครับนะ
ครับ ครับ ตาก็ไม่ค่อยเห็น
ตาก็ไม่ค่อยเห็น
ครับ
เอานะครับใครผ่านไปผ่านมานี่ถนนเส้นไหนนะครับลุง
ช่วยผมครับ
อ๋อครับครับครับลุงโอเคเดี๋ยวผมช่วยลุงซื้อนะครับฝากด้วยนะครับใครผ่านเส้นนี้เจอลุงก็แวะซื้อนะครับ ยุทธพงศ์ถ่ายคลิปมาฝากนะครับผมโอเคแค่นี้แหละครับ
ไว้ครับ
นะครับเดี๋ยวผมช่วยลุงซื้อแค่นี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆผ่านไปผ่านมานะครับก็เจอลุงได้ที่ปั๊มน้ำมันนะครับหรือแถวๆนี้นะครับ
ครับ
ที่ถนนเส้นไหนนะลุงนะ
ยังชุนถนน ไลแมนไปกรุงเทพได้ครับเนี่ยครับ
อ๋อสายเข้ากรุงเทพนะครับนครปฐมนะครับผมโอเคครับลุงเราผมช่วยแค่นี้นะครับช่วยซื้อเอาไป300นะครับ
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับลุงโอเคครับผมขอให้ลุงไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวแล้วลุงโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับ ครับ ก็ไปช่วยลุงนะครับพอดีเห็นลุง ขายอยู่นะครับก็ขายไม่ค่อยได้หรอกนะครับเพราะว่า มะม่วงก็มีคน ขายเยอะนะครับแล้วกล้วยก็มีคน ขายเยอะพอสมควรนะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมช่วยได้ก็ช่วยนะครับ ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้นะครับก็ช่วยซื้อนะครับผมแต่ลุงก็ยังขยันนะลุงขยันนะทำมาหากินนะครับก็ มาขายกล้วยนะครับขายมะม่วงช่วยนะครับ โอ้ยตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวเลยนะก็ลำบากนะครับ ลำบากต่างกันนะครับแต่เราก็ต้องสู้นะครับต้องช่วยตัวเองก็ถือว่าลุงเก่งมากเลยนะครับผม โห นะครับเส้นนครปฐมเข้ากรุงเทพนะครับผมเองก็เดินทางผ่านมาหากเพื่อนๆผ่านมาก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มนะครับปั๊ม พอดีแวะมาเติมน้ำมันก็เลยเจอกับลุงนะครับก็เลยได้ช่วย แค่นี้นะครับช่วยซื้อก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับผมเก็บบรรยากาศมาฝากครับสาธุสวัสดีนะครับสวัสดีครับ